สวัสดีครับ โหดุจริงๆนะสำหรับทางด้านเชลซีครับถล่มเวสต์แฮมไปถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง เออท่าทางน่าจะเป็นกุนซือคนแรกที่โดนปลดหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยครับ จริงๆแล้วเวสต์แฮมนี่ออกนำไปก่อนนะครับ ตั้งแต่นาทีที่ หก เลยจากการยิงของทางด้านลูคัสปาเกต้าครับ แต่ว่าเชลซีโอ้โหดาน่ายิง ห้า ประตูซ้อนๆนะครับ แล้วก็จากนักเตะ ห้า คน เจ้าเปโดรเด่นมากครับสำหรับนักเตะหน้าใหม่คนนี้ครับ นาทีที่ สิบห้า เปโดรเนโตนาทีที่ ยี่สิบสาม ครับ เอนโซเฟอร์นันเดส นาทีที่ สามสิบสี่ ครึ่งหลังไคเซโดนาทีที่ ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ทางด้านชาโลบาครับนาทีที่ ห้าสิบแปด เกมนี้เชลซีไม่มีโคลพาเมอร์นะครับ รู้สึกไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ในช่วงวอร์มอัพครับ ก็เลยถอดทางด้านโคลพาเมอร์ออก หลังเกมนี้ทางฝั่งของเอนโซมาเรสกาเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ บอกเฮ้ยมีแต่คนบอกว่าเราคือพาเมอร์ทีมไม่ใช่นะนะครับเนี่ยไม่มีโคลพาเมอร์เนี่ยทีมเราก็ไม่ได้ลดประสิทธิภาพอะไรลงไปเลย แต่ใช่เวลามีเขาอยู่ในทีมเนี่ยทีมมันก็อาจจะดูดีขึ้นนะนะแต่ว่าเกมนี้เราไม่เห็นข้อแตกต่างเลย คนที่ได้มีโอกาสลงสนามแทนดีเป็นทางด้านเอสตาวิโอนะครับแล้วก็ผลงานก็ไม่เลวทีเดียวนะครับเกมนี้ทำไปหนึ่งแอสซิสต์แต่ว่าก็มีส่วนทำให้ทีมเสียประตูด้วยเช่นเดียวกันเขาบอกนะครับว่าอ่ะเด็กก็ต้องเรียนรู้ไปอ่ะนะครับ สถานการณ์บาดเจ็บของพาเมอร์นะครับเขาบอกเดี๋ยวรออีกไม่กี่ชั่วโมงก็คงจะรู้แหละครับว่ามีอะไรบ้างครับเกรแฮมพอตเตอร์ไม่ไหวเลยนะครับบอกว่าโอ้โหมันเป็นค่ำคืนที่หนักหนาสาหัสมากๆเลยสำหรับพวกเราครับแน่นอนครับรู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขันพวกเราเสียประตูเร็วตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับ ก็แหมจริงๆแล้วก็ได้ประตูเร็วนะนะครับแต่ว่าเจอกับ top team จริงๆเนี่ยคือคุณต้องคงเส้นคงวาให้มากกว่านี้ครับการเสียประตูง่ายๆนี่ไม่ไหวเลยครับ ตอนนี้เวสต์แฮมนี่บ๊วยนะครับลงเล่นไปสองนัดดี ไม่มีแต้มนะครับแพ้ทั้งสองเกมครับแล้วแถมประตูได้เสียเนี่ยติดลบไปถึงเจ็ดเกมแรกเสียไปสามลูกนะครับเกมนี้โดนไปอีกห้าลูกเกมหน้าถ้าแพ้อีกดีสงสัยน่าจะไม่รอดแล้วล่ะสำหรับทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์ครับ บุนเดสลีกาครับอะไรมันจะโหดขนาดนั้นครับสำหรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิก เกมแรกครับเจอกับอาร์แบร์ไลป์ซิกก็ไม่ใช่ว่ากระจอกกระจอกนะ แต่ว่าบาเยิร์นนี่ไม่สนครับอัดอาร์แบร์ไลป์ซิกซะเละเทะเลยครับหกประตูต่อศูนย์โหยิงครึ่งโหลเลยและแฮร์รี่เคนครับแฮตทริกแล้วเป็นแฮตทริกแบบ perfect นะครับสมบูรณ์แบบครับก็คือไม่มีใครมาคั่นกลางนะครับแล้วก็เป็นการยิงสามประตูในครึ่งเวลาเดียวครับ โดยทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนี่ออกนำไปก่อนนะครับนาทีที่ยี่สิบเจ็ดจากโอลิเซ่ครับนาทีที่สามสิบสองดีอาร์สนาทีที่สี่สิบสองโอลิเซ่ครับและครึ่งหลังเป็นแฮร์รี่เคนโชว์ครับหกสิบสี่ เจ็ดสิบสี่แล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเขาบอกนะครับว่าเนี่ยการยิงแบบนี้นะครับในครึ่งเดียวสามลูกไม่มีใครมาคั่นกลางนี่คือแฮตทริกที่ perfect ครับแล้วแฮร์รี่เคนทำได้ แม่ศูนย์หน้าของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยแนวรุกอะไรกันเนี่ย ลงตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือโอลิเซ่เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าฤดูกาลที่แล้วนี่ผลงานดีขนาดไหนครับทำงานร่วมกันกับแฮร์รี่เคนแล้วดีอาร์สเพิ่งจะมาเองนะนะครับแต่ว่าแหมเกมนี้นี่สองแอสซิสต์กับหนึ่งประตูแฮร์รี่เคนยังเอ่ยปากชื่นชมเลยนะครับว่าเอ้ยเขาเพิ่งจะมาอยู่กับเราแค่ สองสาม สัปดาห์นั่นเองนะแต่ว่าพวกเรานี่มี connection ที่ดีต่อกันมากๆเลยทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะแล้วก็สามารถที่จะยิงประตูได้ด้วยก็เรียกว่าเป็นการสร้างความมั่นใจ เกมที่แล้วก็ยิงได้แล้วนะสำหรับทางด้านดีอาร์สครับส่วนเรื่องของโอลิเซ่ไม่ต้องห่วงเลยเขาบอกแล้วครับว่าโอ้โหคือยิ่งเล่นยิ่งดีนะสำหรับนักเตะคนนี้ครับอ่ะนี่น่าจะลงตัวแล้วครับสามประสานของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกอ่าแล้วใครเนี่ยจะมาสอดแทรกแล้วเนี่ย นี่ขนาดไม่มีเลรอยซานเน่นะครับไม่มีคิงซี่โคมองเนี่ยยังหานักเตะในตำแหน่งแนวรุกเพิ่มอยู่นะสำหรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกทีมอื่นคงจะมองว่าโอ้โหไม่ต้องหาแล้วแหละพี่ไอ้ที่พี่มีอยู่ตอนนี้มันก็โหดเหลือเกินแล้วเนี่ยนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทางด้านแซชจินาบรีอีกนะครับแต่ว่าดูแล้วฝั่งของบาเยิร์นนี่ก็ น่าจะต้องหานักเตะแนวรุกเพิ่มอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันมีเกมการแข่งขันที่ต้องลงเล่นเยอะแยะไปหมดนะครับทั้งในเยอรมันนะครับรวมถึงในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ดอนนารุม่านะครับเตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ก็ล่ำลาแฟนบอลไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ดอนนารุม่านะครับผู้รักษาประตูชาวอิตาลีนี่คือโดนเพื่อนร่วมทีมต้องตอบครับว่าโดนเพื่อนร่วมทีมครับช่วยกันผลักช่วยกันดันครับให้ไปบอกลาแฟนบอลครับ สโมสรนี่คือไม่สนใจอะไรแล้วนะครับทั้งโค้ชทั้งสตาฟโค้ชนี่คือไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรใดๆทั้งนั้นครับ หลังจากที่มีปัญหาอย่างหนักนะครับกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไม่สามารถจะคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันได้แล้วก็โดนตัดชื่อออกนะครับทั้งในเกมซูเปอร์คัพแล้วก็ในเกมลีกเอิงด้วยเกมล่าสุดนี่ก็เอาชนะองเช่ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ดอนนารุม่าไม่มีส่วนกับเพื่อนร่วมทีมไม่มีส่วนกับทีมนะครับตกลงกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีรายงานข่าวว่าเอเจนต์ของเขานี่ตอนนี้อยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ครับคงคงจะไม่ใช่แมนยูอะครับยังไงก็คงจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะสำหรับทางด้านดอนนารุม่าบอกเลยครับว่าซิตี้น่ากลัวจริงๆครับได้ผู้รักษาประตูอย่างทางด้านดอนนารุม่ามาอีกหนึ่งคนนี่โอ้โหเหนียวหนึบเลยอะนะครับแต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเวลาเขาไม่เอานักเตะคนไหนนี่เขาแบบ จากลากันแบบไม่ดีเลยนะก่อนหน้านี้ก็เป็น mbappe นะครับยังฟ้องร้องกันอยู่เลยนะครับและนี่ก็เป็นดีลของทางด้านดอนนารุม่าครับคือไม่สนนะครับถ้าคุณไม่อยากอยู่ฉันก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องมามีเยื่อใยอะไรใดๆกันทั้งนั้นน่ะ แต่ด้าน อี เอส พี เอ็น นะครับออกมาระบุว่าทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลยังคงมีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านโรดิโก้หลังจากที่บอกว่าสเปอร์นี่ต้องการที่อยากจะยืมตัวนะครับเรอัลมาดริดก็เห็นด้วยล่ะ ทั้งสามทีมนี่ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการอยากจะได้เกมรุกนะครับอาร์เซนอลนี่ก็แหมจริงๆแล้ว ได้เอเซ่ก็ไม่น่าจะไปเอาโรดิโก้นะแต่ว่าลิเวอร์พูลนี่คือพวกเขาต้องการที่อยากจะหานักเตะมาแทนที่ของดีอาร์สเดี๋ยวจับตาดูแล้วกันนะครับว่าถ้าหากพวกเขาไม่ได้อิซักขึ้นมาจริงๆแล้วก็ก็น่าจะมาออกที่ทางด้านโรดิโก้ก็ได้นะครับ แต่ว่ารายงานข่าวจากในสเปนนี่ออกมาระบุชัดเจนนะครับว่าโรดิโก้นี่บอกว่าเขาไม่ต้องการที่อยากจะย้ายทีมครับเจ้าตัวนี่ไม่อยากจะย้ายบอกบอกมานี่น่าจะตั้งแต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะนะครับแต่ว่าก็ยังมีข่าวเรื่องที่ว่าเรอัลมาดริดพยายามที่จะผลักดันเขาออกจากทีมอยู่ตลอดเวลาครับ เป็นดีลที่โอ้โหนี่ก็ต้องตามจนกระทั่งนู่นแหละครับตลาดการซื้อขายมันจะปิดตัวลงนะครับคือยังไม่รู้จริงๆนะว่าจะออกยังไงครับ แหมคือถ้าเป็นดีลอื่นเนี่ยอาจจะพอเดาได้นะแต่ว่าดีลนี้นี่แหม คือมันออกได้ทุกด้านเลยนะครับอาจจะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อก็ได้นะครับหรืออาจจะย้ายไปอยู่กับทีมอื่นทั้งในรูปแบบของแบบ permanent deal นะครับหรืออาจจะไปรูปแบบของการยืมตัวก็ได้ครับ คืนนี้นี่ทางฝั่งของ barcelona มีคิวลงสนามนะครับในศึกลาลีก้าพบกับทางด้านเลบันเต้ครับโหดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ เกมแรกของเรบันเต้นี่พวกเขาก็แพ้มานะนะครับในขณะที่ barcelona นี่ก็สามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งมาได้นะครับก็คือเอาชนะมายอร์กามาสามประตูต่อศูนย์ เจอกันมาช่วงหลังๆนี่ barcelona ชนะตลอดนะครับสามสิบสามเกมนะครับที่เจอกับเลบันเต้ในทุกรายการนี่ barcelona ไม่แพ้ถึงสามสิบเกมนะครับแล้วเมื่อเจอกันล่าสุดนี่ปีสองพันยี่สิบสองนะนะครับตอนนั้น barcelona บุกมาเอาชนะที่นี่ครับสามประตูต่อสอง สิบเอ็ดตัวจริงของทางด้าน barcelona นะครับจะเป็นใครบ้างครับกับผู้รักษาประตูเป็นกาเซียนะครับไม่มีทางเลือกแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับในขณะที่แบ็คขวาครับก็เป็นทางด้านเอริกกาเซียอีกหนึ่งกาเซียนะครับ ตรงกลางเป็นทางด้านอาราโฮนะครับกับคูบาซี่ด้านซ้ายเป็นบาลเด้ครับส่วนมิดฟิลด์นี่มีทางด้านเปดรีนะครับแฟรงกี้เดจองแนวรุกลามิวยามาลเดนี่อัลโบราฟินยาแล้วก็ทางฝั่งของเฟอร์รานตอเรสครับมาไม่เอาทางด้านมาคาราฟอร์ดออกซ้ายเป็นตัวจริงเกมแรกนี่ดูฝืดๆยังไงชกกลนะ เกมนี้ดูแล้วไม่มีปัญหานะครับจะกี่เม็ดเท่านั้นเองนี่แต่สื่อเมืองนอกนี่เขามองนะครับว่า barcelona น่าจะเอาชนะไปได้ครับอย่างน้อยๆนี่ก็สามลูกเลยนะครับโหคือขาดจริงๆอ่ะนะครับเกมแรกนี่ก็ชนะขาดไปแล้วนะครับ สกอร์เดียวกันเลยเกมแรก สามศูนย์ เกมนี้นี่สื่อก็มองว่า สามศูนย์ นะครับดูที่จะสอง clean sheet ได้หรือเปล่าครับโหแต่ว่าถ้ายิงแบบ หนักๆอย่างนี้เนี่ยเรอัลมาดริดเหนื่อยเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าเกมรุกของ barcelona นี่ยังไม่มีแผ่วเลยนี่ขนาดไม่มีทางด้านเลวานนะเนี่ย ส่วนคืนวันอาทิตย์นี่เรอัลมาดริดก็มีคิวออกไปเยือนทางด้านเรอัลโอเบโดนะครับเกมแรกเรอัลมาดริดนี่เฉือนเอาชนะคู่แข่งอย่างโอซาซูน่ามาได้แบบหวุดหวิดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านโอเบโดนี่แพ้เบียเรลมาศูนย์ประตูต่อสองครับ เรอัลมาดริดนี่เก็บคลีนชีทมาสามเกมแล้วนะครับในศึกลาลีก้าครับเกมก่อนหน้านี้ที่เจอกับทางด้านเรอัลโอเบโดนี่โอ้โหไม่เจอกันมานี่เป็นสิบกว่าปีเลยนะนะครับกลับมาเจอกันใหม่นี่ครั้งสุดท้ายที่เจอกันนี่เรอัลมาดริดถล่มเอาชนะไปได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับ อะไรมันจะขาดกันสักขนาดนั้น สิบเอ็ดตัวจริงนะของทางด้านเรอัลมาดริดครับมีใครบ้างครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านทิบัวคูตัวนะครับกองหลังครับมีเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับมิลิเตาฮุยเซนนะครับคาเรรัสตรงกลางมีเฟเดริโกบาบาเดชูเมนี่อาดากูแล่ครับแนรุกบราฮิมดีอาสครับ mbappe แล้วก็วินนิซิอุสจูเนียร์ก็ไม่มีจูดเบลลิงแฮมนะครับไม่มีเอนดริกนะครับคาวิงกาก็ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ แต่ก็ไม่มีปัญหาใดอย่างใดทั้งสิ้นครับเกมนี้สื่อก็มองว่าเรอัลมาดริดสามแต้มเหมือนกันนะนะครับแต่แต่ว่ายิงน้อยกว่าบาร์ซ่าครับโดยพวกเขามองว่าเรอัลมาดริดจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วกลับพบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ